เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับเศรษฐกิจทั่วโลกมันหนักหุ้นไทยตกต่ำสุดสามสิบจุดที่ไงที่ผมดูข่าวหนักปัญหาทั้งดอกเบี้ยอเมริกาเอ่อสงครามแย่หมด นะครับแย่หมด นะ ประเทศชาติก็ต้องเนี่ยเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยแบงก์ชาติหรือ ที ดี ไอ ปรับ จี ดี พี ลดลงตั้งเยอะ จี ดี พี ลดไปตั้งเยอะเพราะอะไรมันคำว่า จี ดี พี คืออัตรารายได้ที่เราจะหาในแต่ละปีความก้าวหน้าอะไรต่าง แย่แย่หมดทุกสิ่งทุกอย่างแย่เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนต้องประหยัด ต้องประหยัดครับไม่ใช่ว่าประเทศยากจน นะแต่ไปกู้เงินมาแจกประชาชนมันบ้าหรือเปล่า นะถ้าคุณทำอย่างนั้นก็เดี๋ยวก็สุภาครับ สุภาครับ ประธานกรรมการอะไรต่างๆประธานอนุกรรมาธิการของปปช ที่เคยจับยิ่งลักษณ์ติดคุกมาแล้วหนีคดีไปแล้วจำนำข้าวเขาเตรียมนะครับ สามสิบเอ็ดอรหันต์หรือไงเตรียมนะครับถ้ารัฐบาลเศรษฐา ยังดื้อดึงแจกเงินหนึ่งหมื่นบาทติดคุกอ่ะ เพราะอะไรเพราะมันไม่มีความจำเป็นที่คุณจะต้องไปกู้เงินไปเอาเงินงบประมาณมาทำนู่นทำนี่แล้วก็จะมีการทุจริตไอ้เงินดิจิตอลของอะไรของคุณ เราเตรียมตัวติดคุกอ่ะถ้าทำอ่ะ แล้วพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยผมดูแล้วเขาก็ไม่เอาหรอกครับ นะสี่แสนห้าแสนล้านภูมิใจไทยก็บอกนะไปทำประปาสะอาดทั่วประเทศไม่ดีกว่า ไปสร้างรถไฟฟ้าไม่ดีกว่า ไปสร้างสนามบินไม่ดีกว่ามันยังมีการกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนมาเที่ยวพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว สร้างโรงพยาบาลดีกว่าไหมไม่ใช่ไปแจกคนละหมื่นได้แต่จะซื้อเหล้าซื้อเบียร์ซื้อกับแก้ม เล่นการพนันใช้หนี้จบมันไม่ได้ประโยชน์ประเทศไม่ได้อะไรอ่ะจ่ายปุ๊บห้าแสนล้านละลายปุ๊บเรียบร้อยหลังจากนั้นก็เหลือแต่หนี้สิน และยิ่งถ้าเกิดเป็นการจ่ายเป็นเงินโทเค็นดิจิตอลประชาชนไม่รู้คืออะไรไม่รู้จะไปแลกที่ไหนอ่ะ ผมฟังผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าร้านค้ารับเงินไปไอ้รับไอ้โทเค็นไปแล้วเนี่ย หกเดือนปีหนึ่งถึงจะแล้วได้เงินใครจะรอล่ะวันนี้ขายข้าวมันไก่ไปหนึ่งจานอีกหกเดือนมารับเงินเอาไหม เอาไหมครับ ทำไปทำมาก็จะเกิดศูนย์รับแลกเปลี่ยนเงินโทเค็น นะศูนย์รับแลกเปลี่ยนไอ้ไอ้บิตคอยอะไรพวกเนี้ย ไอ้พวกนั้นรวยครับไม่ต้องทำอะไรเลยเสือนอนกินแล้วคนที่จะมีเงินมารับรับแลกเงินโทเค็นอะไรพวกนี้ก็มันก็ต้องเป็นเจ้าสัวเลย คือมึงมีอยู่คนละสามแสนสี่แสนล้านแล้วมึงก็เพิ่มไปอีกแสนล้าน เพิ่มไปคนละแสนล้านมันก็ยิ่งรวยก็รวยขึ้นคิดอะไรก็คนจนบังหน้าคนรวยสุดท้ายก็ร่ำรวย นะแจกก็ไม่แจกเงินสด ไปแจกอะไรโทกุ้งโทเค็นจะไปทำระบบระบบอะไรบอกชงบอกเชนขึ้นมาฟังแล้วงง นะผมยังงงเลย นะครับขึ้นไปทำเพื่อมาเพื่ออะไรขึ้นมาแทนที่เงินสดให้เข้าไปคนละหมื่นเขาจะไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์กับแก้มลาบซกเล็กอะไรก็ว่าไปจบ นะ คือผมดูเลยนโยบายไปไม่รอดและที่สำคัญคือไม่มีเงิน นะอุ๊งอิ๊งบอกว่าจุดแข็งของพรรคเพื่อไทยคือทำนโยบายสำเร็จอุ๊งอิ๊งรับสำเร็จอะไรอ่ะ ผมไม่เห็นนะจำนำข้าวสำเร็จนะ จำนำข้าวสำเร็จนะครับ นะก็โดนจำคุกอะทุจริตในบ้านเมืองเสียหายเท่าไหร่อะนะนายกปูก็หนีไปอยู่ต่างประเทศไม่ได้สำเร็จอะไร โครงการต่างๆที่ทักษิณทำก็โดนจำคุกมาตั้งกี่คดีต้องนอนโรงพยาบาลนะ ไม่ได้สำเร็จทำแล้วมีการทุจริตจำนำข้าวบ้านเมืองเสียหายเท่าไหร่ไปถามหมอว่าลงดู ครับ อ่า อ่านะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ วิธีการหาเสียงแบบไม่ต้องรับผิดชอบต่อสังคมอยู่ดีๆจะไปกู้เงินมาแจกทุเรศ มันไม่เห็นไม่เห็นคิดนอกกรอบไม่เห็นพัฒนาอะไรเนี่ย รถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายอยู่ดีๆก็ไปสั่งเขาลด แล้วเสร็จแล้วก็ต้องเอาเงินภาษีหมื่นกว่าล้าน ไปอุดหนุนบ้าหรือเปล่าใครก็ทำได้ครับ นะ เกษตรกรพักหนี้สามปีบอกไม่ต้องใช้หนี้หรอกแต่ต้องเอาเงินภาษีไปจ่ายแทน ชาวไร่ชาวนาแล้วมันการแก้ปัญหาอะไร น้ำมันก็เป็นไงเอาเงินภาษีไปไง ไปไปชดเชย มันจะทำได้กี่วันในเมื่อคุณซื้อน้ำมันมันในราคาแพงและขายถูกโดยรัฐบาลจ่ายขาดจ่ายส่วนที่ขาดทำได้กี่วันรถเมล์กรุงเทพก็ขาดทุน เออ นะครับ นะ เข้าใจนะเพราะฉะนั้นไอ้นโยบายพวกนี้มันก็คือการหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า นะครับ สิ่งที่พรรคเพื่อไทยตอนนี้จะทำสองเดือนยังไม่เห็นมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนโยบายเยอะแยะมากมายจากเศรษฐาไปไงเดินทางไปต่างประเทศอย่างเดียวอ้างว่าไปขายของขายอะไรครับ นะไปชวนนักลงทุนมีใครลงทุนไม่มีสองเดือนกว่ายังไม่มีชิ้นเป็นอันเลยนโยบายเป็นไง ตอบไม่ได้ครับเมื่อไหร่จะแจกหนึ่งหมื่นตอบไม่ได้เพราะอะไรเพราะไม่มีเงิน นะหาเสียงก็ไม่ได้คิดก่อน พอโดนพอโดนพอโดนคนเห็นต่างเขาโต้แย้งคัดค้านก็ไปด่าเขาเป็นสากกระเบือบ้างเป็นพวกไม่มีเหตุผลบ้างคือด่าเขาหมดนักเศรษฐศาสตร์โบราณบ้าง พวกขัดขวางความเจริญบ้างพวกขาประจำบ้าง แทนที่จะโต้เถียงว่าเขาบอกว่านโยบายของคุณอ่ะมันไม่คุ้มค่าคุณก็ต้องอธิบายมันคุ้มค่ายังไง นะเอาหลักเศรษฐศาสตร์มาโต้กับเขาทะเลาะกันด้วยเนื้อหาแต่กลับไปบอกเขาว่าไงเป็นนักเศรษฐศาสตร์โบราณเป็นพวกไม่มีเหตุผลเป็นพวกสากกระเบือเป็นพวกจ้องทำลายเป็นคนอิจฉาริษยา อ่าไม่ได้เป็นพรรครัฐบาลก็เลยอิจฉาใครก็จะไปอิจฉา การกู้เงินมาแจกหนึ่งหมื่นบาทไม่มีใครก็อิจฉาหรอกเขาเป็นห่วงว่าคุณจะติดคุกกันหมดแล้วสุดท้ายคุณก็ต้องหนีคดีไปอยู่ดูไบ นะครับ นะเขาบอกว่าถ้าเงินห้าแสนล้านจะกระตุ้นเศรษฐกิจมันมีวิธีการอื่นเยอะแยะ ไปสร้างสนามบิน สร้างรถไฟฟ้า พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเพราะรายได้หลักคือการท่องเที่ยว นะ นะไปสร้างโครงสร้างพื้นฐานดีกว่าไปสร้างแลนด์บริดจ์ ดีกว่าแต่คุณไม่ทำเพราะมันไม่ได้คะแนนเสียงไอ้นั่นนะคือการกระตุ้นเศรษฐกิจไปสร้างสนามบินอะไรกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะสนามบินมันมันเยอะคนก็มาเที่ยวมากขึ้นแหล่งท่องเที่ยวดีคนก็เที่ยวเยอะก็มีรายได้อันนั้นน่ะมันเห็นชัดแต่คุณไม่ทำแต่ทำไมคุณไม่ตอบคำถามคุณไปบอกว่าไอ้พวกนี้หัวโบราณคิดแบบเดิมๆประเทศถึงเจริญเติบโตอัตราการเจริญเติบโตแค่ หนึ่งจุดแปด ไม่ได้ไม่ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ พรรคเพื่อไทยจะทำให้ประเทศ มีอัตราการเจริญเติบโตถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ชาติหน้าตอนบ่ายๆผมยังไม่เชื่อเลย ไม่มีทางหรอกเศรษฐกิจแบบนี้คุณจะไปทำอะไรจาก หนึ่งจุดแปด เป็นห้าผมไม่เชื่อมันคือการขี้โม้ แล้วก็ไม่ต้องรับผิดชอบ พอถามไปถามมาตอบอะไรเออแล้วที่คุณหาเสียงไว้ จะแจก หนึ่งหมื่น บาททั่วหน้าตอนนี้เอ้าคนรวยไม่แจกแล้วสรยุทธ์ถาม เอาหาเสียงไว้ทั่วหน้าดิ นะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังชื่ออะไรจุลพันธ์บอกว่า คุณสรยุทธ์ครับมันเลยช่วงหาเสียงไปแล้วอ้าวงั้นคุณก็ลืมคำพูดตัวเองนี่แบบนี้มันนโยบายหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า ก็คุณไปแหกตาประชาชนไว้บอกว่า นะคุณจะแจกทั่วหน้า แต่พอคุณได้เป็นรัฐมนตรีคุณบอกว่าอะไรเลยเวลาหาเสียงไปแล้ว เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องสนใจในสิ่งที่คุณเคยหลอกลวงหรือหาเสียงประชาชนไว้เลยหรือ นะไอ้ที่คุณหลอกลวงประชาชนไว้ว่าคุณจะแจกทั่วหน้าถ้าคุณไม่พูดแบบนี้ใครจะเลือกพรรคเพื่อไทย มันก็เหมือนการหลอกลวงไง พอสรยุทธ์ถามบอกว่าอะไรตอนนี้เลยเลยเลยเวลาหาเสียงแล้วครับคุณสรยุทธ์ ก็คือพูดง่ายเราไม่จำเป็นต้องทำเหมือนตอนที่หาเสียงก็คือพูดง่ายคุณจะทำไม่ได้ นะคุณสรยุทธ์ถามว่าค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาททำได้ไม่ได้ ถามว่านายกเศรษฐามีอำนาจไปสั่งพรรคภูมิใจไทยสั่งไม่ได้เขาไม่ยอม สี่ร้อยบาทเขาขอจะขอขึ้นทั่วประเทศรัฐมนตรีแรงงานยังบอกไม่ได้ขึ้นไปประเทศก็ชิบหายดิ ไม่มีใครเขาเชื่อเศรษฐาเศรษฐาไม่มีอำนาจ นะเหมือนหุ่นเชิดอ่ะเหมือนนอมินีทักษิณเนี่ย แล้วคุณจะไปสั่งร้อยขึ้นเนี่ยจากสามร้อยเป็นสี่ร้อยรัฐมนตรีของภูมิใจไทยรัฐมนตรีแรงงานเขาไม่เชื่อฟัง เงินเดือนสองหมื่นห้าที่คุณโม้ไว้โกหกไว้ ว่าใครเลือกเลือกคุณเนี่ยจะได้สองหมื่นห้าปรากฏ ทุกวันนี้คุณทำได้ทำไม่ได้ครับคุณก็วันๆก็เปลี่ยนเรื่องครับเดินทางไปประเทศนั้นประเทศนี้ลงพื้นที่แม่งทุกวันเลย นะประชาชนจะได้เห็นข่าวมันลงพื้นที่ทุกวันเลยแต่เรื่องที่ตัวเองไปหาเสียงมานะคุณไม่ทำเลยวันๆคุณก็เปลี่ยนประเด็นไป สร้างภาพไปประเทศนั้นประเทศนี้ลงพื้นที่นะถ้าดูถ้าดูภายนอกก็เหมือนคนขยันแต่ความจริงเปล่านโยบายที่คุณหาเสียงคุณไม่ได้ทำเลย นะ นะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบและผมดูแล้วนะท่าทางก็จะไปไม่รอดเศรษฐา เต็มที่กับเมษาอยู่ได้สักหกเดือนแปดเดือนเสร็จแล้วก็จะเอาลูกสาวทักษิณมาลูกสาวทักษิณมาเข้าอยู่ในพรรคก็เป็นหัวหน้าพรรค เป็นประธานซอฟต์ซอฟต์แวร์อะไรต่างแต่ไม่มีตำแหน่งหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยเป็นตำแหน่งลอยๆ เพราะอะไร ถ้าแน่จริงเอาลูกสาวทักษิณเป็นรัฐเป็นรัฐมนตรีคลังเอาอุ๊งอิ๊งไปเป็นรัฐมนตรีคลังกล้าไหม เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศกล้าไหมจะได้รับผิดชอบพอเป็นรับผิดชอบปุ๊บจะได้โดนฝ่ายค้านด่าประชาชนด่าไม่กล้ารับผิดชอบตำแหน่งลอยๆไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย ก็ปล่อยตำแหน่งลอยอุ๊งอิ๊งไม่ได้รับผิดชอบอะไรไม่ได้เป็นสสนะถ้าจำไม่ผิดไม่ได้เป็นสสนะไม่ได้เป็นปาร์ตี้ลิสต์ ไม่มีตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีคือไม่มีโอกาสโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจก็คือทำตัวลอยๆนะครับไม่ต้องรับผิดชอบอะไรพอถึงเวลาปุ๊บก็ นะเปลี่ยนตัวเศรษฐาเอาอุ๊งอิ๊งเข้ามาเป็นก็แค่นั้นแหละ แต่ทุกวันนี้ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย นะไม่ต้องรับผิดชอบอุ๊งอิ๊งมีตำแหน่งอะไรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยประธานซอฟต์แวร์หัวหน้าพรรคไม่ต้องรับผิดชอบในเรื่องการบริหารเนี่ยแค่ดูแลภายในพรรค นะไม่ต้องไปรับผิดชอบไอ้เงินหนึ่งหมื่นบาทเวลามีปัญหาก็โยนขี้โยนบาปก็โยนขี้โยนบาปให้เศรษฐาไป นะสักพักเดี๋ยวเศรษฐาก็ จบจากการเป็นนายกดูแล้วไม่น่าจะเกินหกเดือนเศรษฐาก็วันๆก็แต่งตัวแฟชั่นไป รองเท้าถุงเท้าสีชมพูไปพูดอะไรไปเรื่อยเปิดประเด็นไปนายกสองคนบ้างนะอะไรบ้าง ทำตัวเป็นลูกน้องอุ๊งอิ๊งแต่เดี๋ยวเดี๋ยวหกเดือนก็จบแล้วจบ นะจบไปดูนะครับ นะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จบแล้ว นะแล้วก็เอ่อแล้วก็ได้ นายกคนใหม่อุ๊งอิ๊งก็ดูนะคล้ายๆยิ่งลักษณ์แนวแนวเดียวกันนะ นะตามสคริปต์ อ่านไปอ่านมาก็เดี๋ยวก็จะกลายเป็นประเทศหาดใหญ่ คล้ายๆยิ่งลักษณ์อ่านอ่านสคริปต์ผิดกับสคริปต์ถูกกลายเป็นอะไรประเทศหาดใหญ่หรือไง นะนะครับผมมองว่า พรรคก้าวไทยก้าวไกลไม่ไม่ไม่ไอ้พรรคเพื่อไทยไม่ก้าวกระโดดนะครับอันนี้ก็เรียนเรียนให้ พี่น้องประชาชนเพื่อทราบ นะครับ